สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ในคลิปนี้นั้นจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับกัลยาณมิตรที่ดีของน้องลิซ่าสามอย่างนะจ๊ะ แล้วก็มีการปิดท้ายด้วยหนุ่มคนหนึ่งที่น้องลิซ่าตกล่าสุดมาให้ได้ดูกันในคลิปนี้อย่างแน่นอนนั่นเองจ้าว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวแอดจะมาแถลงไขให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้กันทั้งหมดอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เอ๊ะจะเริ่มจากเรื่องอะไรดีนะ เอาเป็นว่าเรื่องจากคนใกล้ตัวของน้องลิซ่ากันก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางน้องลิซ่าแล้วก็น้องโรซาเรของเรานั้นมีการอัพ ไอ จี แล้วก็ ไอ จี Story ถึงกันนะจ๊ะแบบคิดถึงมากไม่ไหวกันละทีเดียวสองคนนี้เนี่ยเหมือนจะสนิทกันมากจริงๆนะตอนนี้ เพราะว่าหลังจากที่ไปเจอกันสอนภาษาไทยสอนภาษาสเปนให้กันและกันแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนสาวที่ตัวติดกันมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าสองคนนี้เนี่ยต่างคนต่างก็เป็นแฟนคลับของกันและกันด้วยนั่นเองเนาะพอได้ร่วมงานกันก็เลยแบบว่า อยากจะเจอกันบ่อยๆแถมบ้านก็อยู่ใกล้กันในย่าน Beverly Hills Hollywood อะไรก็ว่าไปนะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าภาพที่แอดเนี่ยถูกใจที่สุดก็อย่างเป็นภาพนี้เลยที่น้องโรซาเลกับน้องลิซ่าเนี่ยเป็นซีนใกล้ๆหูกันนะเออแล้วมันก็คงจะมีความแบบเฮ้ย เราจะต้องอยู่ใกล้กันนะซีนนี้เธอห้ามออกไปเด็ดขาด เพราะฉะนั้นถ้าใครออกไปอาจจะเกิดอาการแบบเลือดออกได้นั่นเองนะจ๊ะ เออซึ่งเป็นซีนหนึ่งที่น่ารักจริงๆทุกคน ในฐานะของแม่ทิพย์หลายๆคนก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยลูกสาวฉันไปมีเพื่อนที่ดีอยู่ที่ต่างประเทศก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยอะไรก็ว่าไปนะ ส่วนอีกอันหนึงก็อ่ะเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ากับน้องโรซาเลกันต่อเลยเลยกันนะจ๊ะเมื่อทาง YouTube ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ในอเมริกาเนี่ยก็จับมือเป็นพันธมิตรกับน้องลิซ่าเพื่อโปรโมท Shorts ในช่วงหลังๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมล่าสุดนะจ๊ะเขาก็ออกมาทำโปสเตอร์สติกเกอร์ต่างๆ แจกในหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter หรือจะเป็นทาง Instagram ก็ตามทีนะจ๊ะต้องบอกทำภาพออกมาได้น่ารักแล้วก็สวยมากๆแอดก็เลยเอามาให้ดูแล้วก็มาฝากกันในคลิปนี้กันไปด้วยเลย ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ภาพ เอช ดี ใน เอ็ม วี แบบจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะ ก็เข้าไปทาง Official ของ YouTube ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่าจะเป็นทาง ไอ จี เพื่อไปเอาภาพมาใช้กันได้นะจ๊ะ เป็น wallpaper หน้ามือถืออะไรก็ว่าไปทุกคนจัดไปเลยจ้า ส่วนแอดนั้นเอาแปะหน้าจอคอมไปเลยเพราะทำงานอยู่หน้าคอมเกือบจะทั้งวันนะจ๊ะ แต่ก็ทำงานอย่างอื่นด้วยนิดนึงนะทุกคนก็จะได้เห็นหน้าน้องลิซ่าทั้งวันแต่ของแอดใช้ภาพอะไรไม่ให้ดูหรอก ก็ชื่นอกชื่นใจไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นลูกรักของ YouTube ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วจ้า ส่วนอีกงานหนึ่ง partner ของน้องลิซ่าที่อยู่ในประเทศไทยนะ อันนี้ก็คือยาสีฟันเดนทิสเต้ของเรานะจ๊ะลูกรักพระเจ้าอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นปีที่ สาม ต่อเนื่องกันไป โดยทางเพจแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆของเดนทิสเต้เนี่ยก็ออกมาประกาศว่าพรีเซนเตอร์สุดสวยฟันสวยของเรานะจ๊ะ จะมี ad ตัวใหม่โฆษณาตัวใหม่มาให้ได้ชมกันเร็วๆนี้ประมาณวันที่ สิบ กันยายน ซึ่งก็น่าจะตรงกับการแสดง วี เอ็ม เอ ของน้องลิซ่าด้วย พอพูดถึงตรงนี้ก็อย่าลืมไปโหวตกันนะจ๊ะอ่ะกลับมากลับมาที่เดนทิสเต้กันก่อน เพราะว่าน้องลิซ่าของเราลุคใหม่สวยมากๆ จริงๆจะบอกว่าลุคใหม่ก็ไม่เชิง เพราะว่าเป็นลุคผมหน้าม้าผมยาวดำที่ทุกคนเนี่ยชื่นชอบนะจ๊ะ ออกมาในโฆษณาตัวล่าสุดในครั้งนี้กับหน้าฉ่ำๆปากอวบอิ่มอมชมพูกับปานที่ปากของน้องลิซ่าที่เป็นเอกลักษณ์และน้องลิซ่าพร้อมจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่านี่คือตัวตนของหนู และนี่คือฟันที่สวยสดใสของหนูนั่นเองนะคะทุกคนอะไรก็ว่าไปให้ทุกคนมั่นใจได้ถ้าใช้ Dentiste นั่นเองนะทุกคนนะ ใครใช้กันบ้างบอกแอดกันทีจ้าแอดเนี่ยก็ตามซื้อไม่หวัดไม่ไหวกันแล้วนะทุกคนนะอ่ะส่วนเรื่องสุดท้ายนะจ๊ะก็เป็นการที่น้องลิซ่าของเราไปตกหนุ่มคนนี้เลยจ้ะเขาเป็นหนุ่มชาวอังกฤษเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นแฟนของโอลิเวีย โรดริโกนะจ๊ะซึ่งเป็นนักร้องชื่อดังคนหนึ่งของโลกใบนี้อีกคนหนึ่งซึ่งเขาก็ชื่อว่าคุณลูอิสพาสทริชนั่นเองจ้าก็มาติดตามน้องลิซ่าล่าสุดเนาะแต่ก็มีคนบอกว่าคนนี้ follow นานแล้วนะแอดอะไรก็ว่าไป แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะเห็นเขาบอกว่าล่าสุดเพิ่งมาติดตามก็เอามารายงานกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็เข้ามาฝากกันประมาณนี้ช่วงนี้น้องลิซ่าน่าจะเก็บตัวซ้อมเพื่อจะขึ้นเวที วี เอ็ม เอ กันอยู่เนาะแล้วก็โปรโมทแล้วก็แอบซุ่มทำงานอื่นๆอีกมากมายก่ายกองให้พวกเราได้ดูกันพร้อมกับพักผ่อนถ่ายรูปแซ่บๆยั่วๆมาให้พวกเราได้ดูโดยสม่ำเสมอจริงๆนะจ๊ะแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันจริงๆกันแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆกด Super Thanks กันได้นะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย